สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินนะคะ แล้วก็สุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการดูดวงในครั้งนี้นะคะ ให้ผลในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็เป็นการทำนายรวมด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะนะคะ การมาดูคลิปนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์คือการไตร่ตรองนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะ อันไหนนะคะที่คิดว่าดีส้มอยากให้รับไปเพื่อดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ ให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ อันไหนที่คิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง LINE แล้วก็ Facebook ค่ะที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะคะ สามารถกด Subscribe ช่องนี้ละค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปและคลิปอื่นของส้มด้วยนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะในเรื่องของงานก่อนนะคะ ในเรื่องของงานตัวคุณเองจะรู้สึกว่า คุณน่าจะอยากโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณนะคะ Temperance ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยแต่มันต้องรอไปก่อนนะคะ และระวังปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จากเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะ แต่ว่าคุณจะไม่แสดงออก สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีนะคะ โอเค คุณรู้แหละว่าใครทำงานกับคุณแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับคุณบ้าง แต่ว่าคุณพยายามที่จะ ไม่แสดงออกอะไรเยอะนะคะ อันนี้ Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญหัวกลับ คุณพยายามคิดถึงเงินและงานเป็นหลัก โอเค ฉันมาทำงาน ใครจะคิดอย่างไรกับฉันก็ช่าง ใครจะทำตัวไม่ดีใส่ไม่สนใจนะคะ แต่อาจจะมีคำพูดบางคำแหละ นะคะ อาจจะมีคำพูดบางคำ อันนี้นะคะ 9ถ้วยหัวกลับ อาจจะมีคำพูดบางคำที่หลุดมา อันนี้คือต้องระวังนะคะ ตัวคุณพยายามแล้วที่จะนิ่งหรือไม่สนใจ หรือโฟกัสที่งานและเงิน นี่คือความเป็นมืออาชีพของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะหลุด ต้องระวังที่จะหลุดในช่วงกลางเดือนนะคะ คือแบบโดนมาเยอะๆเนาะ อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ ต้องระวังคำพูดนะคะ ที่ บางทีเนี่ยบางคนต้องไปเสริมเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการเรียนรู้ในเรื่องของการพูดการเจรจานะให้ดียิ่งขึ้นแล้วจะทำให้ทักษะในการทำงานดีขึ้นนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นเรียนรู้อยู่แล้วนะส้มว่าชาวมิถุนน่าจะรู้ว่าตัวเองขาดอะไร แล้วอาจจะไปเพิ่มเติมในเรื่องของการเรียนหรือว่าพัฒนานะคะ ในสาขาอาชีพที่ตัวเองต้องการที่จะมาทำอาชีพต่อยอดในอนาคตนะคะ อันนี้ Page of Pentacles นะคะ คุณกำลังคิดวางแผนนะคะ ว่าคุณควรจะเรียนอะไรต่อ หรือว่าควรที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรืออบรมอะไรต่อเพื่อที่จะไปทำอาชีพของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีการวางแผนที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็นิ่งมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงกลางเดือน เหมือนคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะต้องวางตัวอย่างไร นะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนคุณเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งอะนะคะจากสิ่งดีๆตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีใครที่ทำไม่ดีกับคุณส้มมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะคิดหางานใหม่นะคะ อันนี้เดอะซันหัวกลับส้มมีความรู้สึกว่าอยากจะหางานใหม่แต่ว่า แหม่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่างานที่ตัวเองทำนะคะ หรือจุดที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ อย่างที่บอกคิดที่จะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ แต่ว่า ในช่วงปลายปีอาจจะเห็น แสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้เจอโอกาสจากคนที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้เรา ซึ่งอาจจะมีอายุมากกว่าเรา และเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ ที่มาแนะนำนะคะ ในเรื่องของอาจจะเป็นธุรกิจใหม่งานใหม่นะคะ หรือว่าการ เขาเรียกว่าการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจหรือการทำงานของเราจะมีคนมาแนะนำคุณ นะคะ คนที่รักคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณเนี่ยยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเริ่มต้นใหม่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ช่วงปลายเดือนมกรานะคะ ถึงจะเกิดอะไรที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น มีคนมาแนะนำสิ่งดีๆให้คุณ ในขณะที่คุณคิดว่าโอ้มันวิกฤตเหลือเกินช่วงนี้การทำงานกับคนรอบข้างนะคะ บางทีลูกน้องไม่ฟังนะคะ บางทีคนที่ทำงานด้วยไม่สนใจที่จะปรับปรุงนะคะ แล้วอาจจะมีปัญหากับเราไม่ฟังกันแบบนี้ แต่สุดท้ายจะมีคนที่เข้ามาช่วย ผู้ใหญ่อาจจะมาช่วยเคลียร์ ถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะมาช่วยเคลียร์ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในเชิงธุรกิจจะมีคนมาช่วยในเรื่องของเงิน นะคะ อาจจะมาช่วยในเรื่องของการ support ในเรื่องของเงินให้คล่องขึ้นทำให้ธุรกิจมันยังเดินไปได้ต่อหรือคุณอาจจะเห็นโอกาสดีๆเลยเพราะ6เหรียญนี่ถือว่าดีมากนะ คุณอาจจะเห็นโอกาสอะไรบางอย่างจากวิกฤตที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ มันทำให้คุณอะเริ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงกลางเดือนอะจากที่ผ่านวิกฤตมาเนี่ย คุณเจอนะคะ แสงสว่างรำไรแล้วก็มีสติมากขึ้นในการคิดในเรื่องของธุรกิจการงาน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ปลายเดือนคุณได้สิ่งดีๆนะไพ่พลังงานใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้ ถือว่าดีมากๆ จัดการสิ่งต่างๆได้ดีเลยนะคะ งานที่คุณจะทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เป็นงานปกติธรรมดานี่แหละ แต่คุณสามารถทำได้ดี แล้วก็งานที่เกี่ยวกับเป็นการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะถ้าเป็นในเรื่องเงินนะคะ บางคนอาจจะคิดที่จะลงทุนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การช่วยเหลือผู้คนไปด้วย การให้คำปรึกษาไปด้วยเนี่ยจะเหมาะกับคุณมากนะคะ เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการสงเคราะห์คนอะไรต่างๆ แบบนี้ก็ดีช่วยเหลือคนแบบนี้ก็เหมาะกับคุณเช่นกันนะคะ การเงินอย่างที่บอกค่ะว่าในช่วงปลายเดือนจะโฟลว์มากจะคล่องตัวดีมาก แล้วก็มีคนมาช่วยด้วยนะคะ อันนี้6เหรียญนะคะใดๆก็แล้วแต่ส้มมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ ไม่ก็เป็นตัวคุณนี่แหละที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ต้องระวังนะ ตัวคุณจะใจดีจนถึงขั้นที่อาจจะถูกเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ ระวังให้ดีก่อนที่จะช่วยเหลือใคร เราอาจจะต้องเผื่อใจไว้สักนิดนึงนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดีกับเรา พอเขาได้รับความช่วยเหลือจากเราแล้วเขาอาจจะไม่ได้ตอบแทนเรา เหมือนที่เราทำกับเขานี่ต้องคือสิ่งที่ต้องเผื่อใจนะชาวมิถุนนะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีการติดขัดในเรื่องเงินนิดนึง นะคะบางคนอาจจะมีการโยกย้ายต้องใช้เงินนู่นนั่นนี่ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการกินการอยู่ปกติเนี่ยแหละนะคะในเรื่องของอาหารการกินเสียเงินเยอะนะคะความใจกว้างใจดีชาวมิถุนใจกว้างจัง ชาวมิถุนใจดีกับเพื่อนจังเลยอ่ะ ชาวมิถุนนะส้มเห็นนะคือการเงินของคุณนะส้มว่าไม่ขาดหรอกแต่ว่า มันเรียกว่าไงอ่ะไม่ขาดนานต้องบอกแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าช่วงต้นเดือนอ่ะจะมีสะดุดแล้วมีเงินเข้ามาเลย นะคะมีงานเข้ามามีจ็อบเข้ามาทำให้คุณมีเงินเข้ามาเลยแต่ว่าคุณเป็นคนใช้เงินมือเติบเพราะว่าอะไรไม่ได้ใช้ไปเพื่อตัวเองใช้ไปเพื่อคนอื่นนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะเพราะคุณคิดว่าเงินน่ะ ไม่ตายก็หาใหม่ได้นะแต่มิตรภาพนี่สิคุณเป็นคนแบบนี้ชาวมิถุนเพื่อนฝูงรักใคร่นะคะประมาณนั้นนะคะบางคนอาจจะเสียเงินกับเด็กๆในปกครองลูกหลานนู่นนั่นนี่นะคะถ้ามีนะคะจะเสียเงินค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าก็จะมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมจากคนรอบข้างก็ได้นะคะส้มมีความรู้สึกว่าคุณไม่ขาดเรื่องเงินเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนใจดี นะคะโอเคบางคนอาจจะไม่เห็นความดีของคุณแต่ว่าเพื่อนบางคนก็ยังอยู่กับคุณแล้วก็เขาก็เหมือนรู้คุณน่ะ นะคะคนที่ดีกับคุณก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทำดีให้ถูกคนไว้นะคะแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆตอบแทนนะคะในเรื่องเงินนะโอเค นะคะมากันถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ Queen of Swords นะคะส้มว่าส่วนใหญ่อะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตามาเยอะมากเลยนะเนี่ย The Hermit หัวกลับด้วย2ไม้เท้าหัวกลับ <laughs> คือส้มรู้สึกว่านะ ใครที่กำลังจะทำอะไรเกี่ยวกับสายตาในตอนนี้อาจจะต้องดูดีๆส้มว่าคุณอาจจะเจอหมอที่ไม่ได้เก่งนะคะ อยากให้คุณดูสถานพยาบาลที่อาจจะทำเกี่ยวกับ สายตาระบบสายตาของคุณไม่ว่าจะเป็นต่อสายตาสั้นนู่นนั่นนี่อะไรก็ตาม ให้หาหมอที่มีคุณภาพจริงๆ ดีกว่านะคะเพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเลือกผิดได้คุณอาจจะเลือกผิดได้นะอาจจะไปเจอการหลอกลวงในเรื่องของ แบบ แพทย์ที่ไม่มีจรรยาบรรณอะไรแบบนี้ค่ะหรืออาจจะไม่มีใบประกอบอะไรเลยก็ได้อันนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็โรคซึมเศร้าก็มานะเนี่ยนะคะบางคนก็เครียดนะคะโรคซึมเศร้ามานะคะแล้วก็โรคขี้กังวลค่ะแพนิคอะไรต่างๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นบางคนมีในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะนะออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดไหล่อะไรแบบนี้ก็มีนะคะส้มว่าส่วนใหญ่คุณต้องควานหาสถานพยาบาลที่มีคุณภาพมากกว่านี้นะคะประมาณนั้นมาดูกันค่ะสำหรับ โชคลาภนะคะ โชคลาภชาวมิถุนหรือว่าผู้อุปถัมภ์คุณนะคะ จะมีในลักษณะใดบ้างนะคะ โอเคค่ะ คุณมีเจ้าที่เจ้าทางที่แรงมาก หลายคนชาวมิถุนนะคะ อยู่ในที่ที่มีเจ้าที่แรงมาก เพราะฉะนั้น เวลาทำบุญเนาะนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ หลังจากให้เทวดาประจำตัวอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ แล้วค่อยให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าส้มเห็นว่าเจ้าที่แรงนะคะ หลายคนอาจจะได้โชคลาภนะคะ ส้มว่าหลายคนอาจจะได้โชคลาภจากเลขที่บ้าน หรือเป็นเลขที่ของผู้ อายุของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะคะ ชาวมิถุนส้มว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณนี่แหละที่คอยคุ้มครองและอยู่รอบตัวคุณนะคะ เขายังคุ้มครองคุณอยู่เสมอเลยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ คือคนที่จะมาช่วยเหลือหรือว่าคุ้มครองคุณนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีชีวิตอยู่นะคะ อาจจะเป็นบรรพบุรุษหรือคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่าเขาคอยคุ้มครองคุณอยู่ก็ได้ ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ มาดูกันสำหรับเลขนำโชคนะคะ ชาวมิถุน เลขนำโชค1เดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะ ไปบริหารกันเอาเองแล้วก็เอาไปทำอะไรก็ได้ เลข9ค่ะ เลข9อีกแล้วค่ะ แล้วก็ <laughs> ตอง9ชาว <laughs> มิถุน เลขที่ดีที่สุดสำหรับคุณในเดือนมกราคม ก็คือเลข9นะคะ ตอง9เลยจ้ะ <laughs> ทำไมส้มรู้สึกมันหนาวหรือว่ามันขนลุกนะคะ โอเค ตอง9เลยนะจ๊ะ เลข9นะ โอเคนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากการทำนายของไพ่ออราเคิลนางฟ้า หรือว่าไพ่ออราเคิลนางฟ้ามีอะไรจะแนะนำชาวมิถุนบ้างนะคะ อันนี้ นะคะ เป็นไพ่ของคนท้องนะคะ เป็นไพ่ของคนท้องและส้มว่าหลายคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะ มีการตั้งครรภ์หรือว่าให้กำเนิดบุตรหรือถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน ส้มว่าอย่างที่บอกหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ นะคะเนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่ เริ่มต้นการงานธุรกิจใหม่ประมาณนี้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย อะไรที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอนะคะ โอบกอดและรักษาไว้นะคะ อันนี้คือ healing นะคะ คือการ heal ต่างๆนะคะ คือการ เป็นการเยียวยาใจตัวเองให้คุณรับฟังเสียงจากคนรอบข้างด้วยนะคะ จากสถานการณ์นี้เขาบอกว่าให้คุณรับฟังคนที่เขาให้กำลังใจ หรือคนที่ตักเตือนคุณนะคะ ให้คุณรับฟังกำลังใจจากคนรอบข้าง ตัวคุณด้วยนะที่ต้องฮีลตัวเองนะคะ ตัวคุณด้วยที่ต้องให้กำลังใจตัวเองเยียวยาตัวเอง ด้วยการที่เอาสิ่งที่คุณเคยให้กำลังใจคนอื่นนั่นแหละ คุณเคยให้คำปรึกษาคนอื่นอย่างไร คุณเอาวิธีการให้คำปรึกษาหรือวิธีการคิดที่คุณมอบให้กับคนอื่น กลับมาใช้กับตัวคุณเองในยามที่เกิดวิกฤต นะคะ มันจะทำให้คุณมองเห็นแสงสว่าง แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นหรือว่าประคับประคองนะคะ ธุรกิจหรือการทำงานของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเราเคยให้คำปรึกษาอะไรใครไปนำสิ่งนั้นมาปรับใช้กับตัวเองนะคะ Whom do you need to forgive นะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือการให้อภัย ปลดปล่อยค่ะ ความโกรธต่างๆนะคะ as you release all anger นะคะ or resentment นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ คือ พยายามปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่โอเค เมตตาเนาะนะคะ โอเค เข้าใจว่าการเมตตาก็ต้องเมตตาให้ถูกคน แต่ว่าสำหรับคนที่ทำไม่ดีกับเรา ให้เราปล่อยวางเขาไป ปลดปล่อยเขาไปแล้วอุเบกขาวางเฉย คือเขาจะมาอะไรกับเราก็คือไม่ต้องสนใจ แต่เมตตา อโหสิกรรมไป เมตตาไป มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้วนะคะ การผูกใจเจ็บมันจะยิ่งทำให้เราไม่ได้ ขึ้นบันไดอ่ะ ไม่ได้ขึ้นบันไดขั้นต่อไปสักที นะคะเหมือนเราไม่ได้ให้อภัยตัวเองด้วย เหมือนเราก็ทำให้ตัวเองจมจ่อมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีแบบนั้น เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสได้ตัวเอง ให้ตัวเอง ได้ขึ้นบันไดแห่งความเมตตา นะคะ นะคะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ เป็นบทเรียนที่ดีที่ทำให้เราต้องทำดีให้ถูกคนมากขึ้น เท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวมิถุน ขอให้ชาวมิถุนทุกคนนะคะ มีการงานการเงินที่ดีโชคดีร่ำรวยทุกคน สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ